วัสดีครับพบกับ O J O ชาแนล ครับผมวันนี้วันจันทร์เนาะ เช้าวันจันทร์เราตื่นแต่เช้าเลยครับผมซึ่งตอนนี้กำลังจะสายแล้ว แต่เรามีเวลาไม่มากนะครับผมเราจะมาทำเมนูง่ายๆนะทุกคน เรียกว่า ไม่เกินสิบนาทีก็เสร็จนะครับผม เมนูนั้นก็คือเมนู ไข่ดาวลูกเขยนะครับผมจะเป็นไงโปรดติดตามชมนะครับวันนี้ เราต้องทำทานก่อนไปทำงานนะครับ ผมลืมไปว่า ผมต้องเข้ากะเช้าไม่ได้เข้ากะดึกนะครับผมทำงานประจำนะ เลยจะมาทำเมนูง่ายๆวันนี้ครับ ของเช้าวันจันทร์เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม ครับมาชมส่วนประกอบกันเลยนะครับผมอันดับแรกครับไข่ไก่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น พริก ขั่วนะครับกับหอมเจียวนะครับผมอันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกที่คั้นเรียบร้อยแล้วนะ นี่ผักชี น้ำตาลปิ๊บ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผม อุปกรณ์มีแค่นี้ครับผมส่วนประกอบมีแค่นี้เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เพื่อมันเป็นการเสียเวลาไปทำกันเลยครับ เทน้ำมันลงไปครับ เราเทน้ำมันเจียวหอมออกแล้วก็ เอาน้ำมันใหม่ลงไปนะครับผม มันเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะทุกคน ที่ผมใส่น้ำมันเยอะเพราะอะไรเพราะว่า อยากให้ไข่เขาไอ้นี่นะครับผม กรอบๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดไข่ลูกเขย ไข่ดาวลูกเขยเนี่ยกรอบๆมันก็จะทำให้อร่อยมากเลยครับกินไข่ขาวเนี่ยนะ มันจะเป็นอะไรที่ฟินมากเลยครับกินไข่กรอบ เสน่ห์ของไอ้ไข่ดาวเลยนะแล้วทำง่ายด้วย ใช้เวลาไม่นานครับ เห็นไหมครับก็จะกรอบแล้วนะทุกคน เรียกว่าเป็น signature เลยก็ได้ทุกคนเนี่ยโอ้โหสุดยอด น่ารับทาน นี่ครับเดี๋ยวเราทำซอสราดซอสมะขามกันนะน้ำราดเนาะ ครับหลังจากเทน้ำมันลงไปแล้วนะ เราก็เติมน้ำลงไปครับ เราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะ จากนั้นตามด้วย นี่ครับน้ำตาลทราย แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ จากนั้นก็ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับผม น้ำตาลงวดแล้วเราเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ แค่นี้นะส่วนไอ้ก้นนี่มันเป็นตะกอนก็ไม่ต้องเทลงไปนะครับ เราจะเคี่ยวจน น้ำซอสมะขามของเรางวดนะแห้งลงจนเหนียวข้นน่ารับประทานนะ มันจะกลมกล่อมครบรสชาติครับมีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มนะครับผม เคี่ยวน้ำซอสมะขามเปียกมันก็จะค่อนข้างจะใจเย็นนิดนึงนะครับมันจะงวดไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยๆเนาะใจร้อนเปิดไฟแรงมันก็ไหม้นะครับผม ทำให้ขมไม่น่ารับประทานด้วย เรียกว่าเมนูตอนเช้าเราเนี่ย ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวครับ ทำง่ายๆ นี่ครับ มันแห้งงวดแล้วนะนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับพร้อมราดได้แล้วครับ ครับพร้อมเสิร์ฟรับประทานครับ ครับผมนี่ครับหน้าไข่ดาวครับผม ไข่ดาวลูกเขยของเรานะครับหน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมครับผม ครับผมเมนูง่ายๆครับ ไข่ดาวลูกเขยเมนูง่ายๆของเราเช้าวันจันทร์มื้อเร่งด่วนนะครับทำทาน ได้และก็อร่อยด้วยครับผมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมเนี่ย ใครๆก็ทำได้อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากครับผม อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ไข่ดาวลูกเขยหน้าตาน่ารับประทานใช่ไหม ให้ดูนี่ นี่ เดี๋ยวเราทานข้าวกันดีกว่าครับผมเพราะต้องรีบไปทำงานนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับการทำงานก็ต้องทานข้าว ดื่มกาแฟทานข้าวทานอาหารให้เรียบร้อยนะครับจะได้ใช้กำลังกายใช้สมองในการทำงานครับผม สู้ๆกับวันจันทร์นะครับ นี่นะครับเนี่ย ไข่ลูกเขยของเรา ง่ายๆเช้าวันจันทร์ครับผม เป็นไข่มะตูมด้วยนะครับผมเนี่ย ครับผมจบไปแล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะถูกใจนะครับผมกับการทำเมนูง่ายๆเช้าวันจันทร์คือเมนูไข่ดาวลูกเขยนะครับผมวันนี้ O JO ชาแนล มาทำเมนูง่ายๆนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O JO ชาแนล ทำคลิปใหม่ๆนะและที่สำคัญวันพุธจะทำอะไรโปรดติดตามชมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปทำงานนะครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนครับเจอกันวันพุธครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย